แล้วการย้ายโอ่งของเราก็เสร็จสิ้นนะครับ ย้ายกิ้งมาเลยนะครับ กิ้งมาเลย กิ้งมาตามทางนี่แหละ กิ้งมาก็พระสามรูป แล้วก็พวกผมสามคนนะครับ ก็กิ้งมาถึงนี่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้จัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ ก็รอก่อนเพราะมันโอ่งมันก๊อกมันชำรุด ก๊อกชำรุดนะครับผมก็มาไว้ข้างกุฏิอาจารย์นี่แหละนะครับ ก็รออันเนี้ยปูนมันเสื่อมสภาพเนาะปูนเสื่อมสภาพกิ้งมาเลยมันก็ไม่แตกนะ ปูนเสื่อมสภาพแล้วก๊อกมันอันนี้ พี วี ซี มันหลุดออกมานะครับ ก็ต้องรอหา พี วี ซี ตัวใหม่มาใส่ แล้วก็ใส่ก๊อกใส่อะไร เปิดน้ำเลี้ยงโอ่งให้ดี แต่ก่อนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ พันสองร้อยห้าสิบห้าบาท ห้าสิบห้าบาทนะครับ เป็นโอ่งรุ่นนานแล้วเนี่ยเนาะตั้งแต่พศเท่าไหร่เนี่ยสามหกโอ้โดนแล้วเด้โอ่งลูกนี้โดนแล้วเด้นะครับผมก็ถือว่านานโอ่งลูกนี้ถือว่านานแล้วพศสามหกสามหกปีนี้โอ้สิบกว่าปีเนาะห้าหกโอ้ยยี่สิบกว่าปี เห็นป่ะขนาดแค่โอ่งนะเนี่ยขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมฝนฟ้าก็จะตกแล้วทำท่าร้องคึมคามคึมคามแต่จะตกหรือเปล่าไม่รู้คอยดูกันนะครับ คอยดูกัน